Yes. สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายนะจ้าเนาะหลังจากกลับมาแตะไปซื้อของนะจ้าเนาะพ่อใหญ่กะสิเฮ็ดบาร์บีคิวไก่นะจ้าสองโตเลยมื้อนี้ก็ได้ไก่เนาะพี่น้องเนาะซื้อไก่มาเนี่ย How much for one chicken? Can you look?
Two hundred baht.
ประมาณสองร้อยกว่าบาทจ้าต่อโตเนาะนี่ซื้อมาสองโตก็สี่ร้อยกว่าบาท แล้วก็อันนี้สิเป็นอันพ่อใหญ่สิทาด้วยบาร์บีคิวอันนี้ล่ะจ้านี่เนี่ย อันนี้สิเป็นน้ำจิ้มที่เขาเฮ็ดมาแล้วเนาะจ้าเนาะอันเขาเอิ้นอิหยังก่อนนี่เนาะเอามาโรยกับไก่นี่ล่ะจ้านี่เนี่ย
This one is this.
มาผสมกัน What is it this?
This this one.
อืมอันนี้ที่ที่เขาผสมมาแล้วเด้อจ้าที่อยู่ในซองนี่จ้านี่พ่อใหญ่เราสิเทใส่นี่เออเทใส่นี่เพราะว่าสิได้ทาไก่จ้ะนี่พ่อใหญ่สิทำการทาไก่แล้วก็เทลงไก่นะจ้าเนาะอือหือแล้วก็ได้ radish นะจ้าพี่น้องจ้านี่ได้ radish radish ก็สิอยู่ประมาณ how much this one darling? Radish?
Thirty baht.
อืมประมาณสามสิบบาทจ้า radish นี่ นี่เอามาไว้ถ้ากินกับก้อยกุ้งจ้าเพราะว่าสิไปสอนกุ้ง ส่วนพ่อใหญ่พออันเตรียมตัวแล้วจ้าแต่งตัวเรียบร้อยสิไปสอนกุ้งก็เลยรอพัดอันพ่อใหญ่นี่อันเหยียบไก่ซะก่อนละจ้าเนี่ยบัดนี้อยู่ในนี้อันนี้สิเป็นหยังนี่สิเป็นมันฝรั่งนะจ้านี่นี่มันฝรั่งจ้ะพ่อใหญ่สิอั่นสิอบนะจ้าเนาะเออเบิ่งวิธีการนั้นอบไก่บ้านเขาพี่น้อง อบไก่สำเร็จรูปจ้าซื้อที่เป็นสำเร็จมาเนาะแล้วก็โรยให้มันทั่วโตละจ้ะพี่น้อง นี่คือพ่อใหญ่เฮ็ดนี่จ้ะพอโรยได้ครบทุกโตแล้วปั๊บเฮาก็ใส่ซอสตัวนี้ล่ะจ้ะนี่ ใส่ซอสตัวนี้โรยอีกเป็นขั้นตอนสุดท้ายเด้อจ้านี่ขั้นตอนแรกเฮาก็เฮ็ดคือพ่อใหญ่เฮ็ดนี่ล่ะจ้านี่นี่เต็มโตเลยอืมเอาซูมให้พี่น้องเบิ่งก่อนอืมส่วนผสมก็สิมีพริก เกลือนะจ้าเนาะพริกไทยจ้ะแล้วก็นิดนึงน้ำตาลนิดนึงจ้ะแล้วก็ส่วนผสมของบ้านเขาบ่รู้ว่ามันมีอิหยังแหน่อยู่ในซองนั่นเด้อจ้าพี่น้องมันเป็นอ่าหมักไก่โดยเฉพาะเลยจ้ะ เออแต่ว่าคันบ้านเฮาก็ซื้อมาหมักเองเนาะจ้าเนาะหมักแบบใดเฮาก็จัดไปเนาะจ้าเนาะแต่ว่าอันพ่อใหญ่นี่ย้านมันบ่แซ่บว่าซั้นก็เลยซื้อแบบสำเร็จมาเนาะจ้าเนาะแล้วก็ตาบด้วยอันนี้อะจ้านี่เทซอสใส่อาบเลยบาดนี้ทำการหมักก็สิเป็นอันเสร็จเลยล่ะจ้าพี่น้องจ้าอืมเอาทาเข้าไปพ่อใหญ่เอ้ยสองตัวไก่ตัวเดียวกินบ่กินบ่แล้วบ่
So now we leave it for thirty minutes.
อืม อื ม
Just let it be
โอเค
thirty minutes.
พ่อใหญ่ว่าไก่ตัวเดียวกิน กินบ่อิ่มก็ต้องซื้อมาสองตัว <laughs> อาจารย์ว่าบาดนี้ก็สิทำการหมักประมาณสามสิบนาทีจ้ะครึ่งชั่วโมงพอหลังจากนั้นเราก็จั่งค่อยเอาซอสตัวนี้ละจ้านี่เนี่ยเทอาบคือกันละจ้าเป็นอันเสร็จเลยนะจ้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของคิมมี่ชาแนลแล้วก็เข้ามากดติดตามให้ซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆที่บ่ถิ่มบ่ปากันเด้อจ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อเอาไว้คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ช่องคิมมี่ชาแนลอีกนะเด้อจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า